ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเครื่องอัลตราซาวน์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเคยไปตามโรงพยาบาลหรือคลินิกกายภาพก็จะเคยเห็นเครื่องมือตัวนี้ใช้เป็นหลักเลยนะคะ เครื่องอัลตราซาวน์เป็นเครื่องมือให้ความร้อนลึกนะคะ ชั้นใต้ผิวหนังนะคะ โดยหลักการนะคะจะเป็นการส่งผ่านความร้อนลึกนะคะ จากที่เราเคยเห็นก็คือที่หัวอัลตราซาวน์อะค่ะ มันจะมีผลึกอยู่ในหัวอัลตราซาวน์นะคะ พอเมื่อได้รับกระแสไฟฟ้าผลึกตัวนี้จะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ และปล่อยคลื่นเสียงออกมา เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า reverse piezoelectric effect นะคะ คลื่นเสียงจะผ่านเนื้อเยื่อนะคะ ส่งผลให้โมเลกุลเนื้อเยื่อเนี่ยดูดซับพลังงานไว้ แล้วปล่อยเป็นคลื่นความร้อนลึกออกมาที่ สองถึงห้า เซนติเมตรใต้ผิวหนังค่ะ สำหรับเครื่องอัลตราซาวน์นี้นะคะ จะมีข้อห้ามในการใช้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใช้ได้ทุกคนนะคะ ข้อห้ามในการใช้ก็คือ หนึ่งนะคะ เป็นบริเวณใกล้สมองตาหรืออวัยวะสืบพันธุ์นะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือบริเวณใกล้กระดูกสันหลัง หรือหลังผ่าตัด laminectomy ภายใน สาม เดือน laminectomy ก็คือการตัดเอาส่วนของ lamina ที่กระดูกสันหลังออกไปนะคะ ข้อที่สามก็คือบริเวณที่เปลี่ยนข้อเทียมหรือว่าเคยใส่ซีเมนต์นะคะ ข้อที่สี่ก็คือตำแหน่งกระดูกที่ยังไม่ปิดในเด็ก หรือเด็กที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ข้อที่ห้าก็คือบริเวณใกล้เพซเมเกอร์หรือเครื่องช่วยกระตุ้นให้หัวใจเต้นนะคะ ข้อที่หกก็คือในหญิงตั้งครรภ์หรือว่าผู้หญิงขณะที่มีประจำเดือนค่ะ ซึ่งผลนะคะของเครื่องอัลตราซาวน์ที่นักกายภาพบำบัดใช้ ก็คือจะช่วยให้เส้นเลือดนะคะ ขยายตัวทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนมาเลี้ยงบริเวณนั้นมาก ส่งผลให้บริเวณนั้นมีการบวมและอักเสบมากขึ้นเล็กน้อยนะคะ ระบบกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการนำกระแสประสาทขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงกำลังกล้ามเนื้อในช่วง สามสิบ นาทีแรกนะคะ กำลังกล้ามเนื้อจะลดลงหลังจากนั้นจะค่อยๆฟื้นขึ้นนะคะ บริเวณตรงข้อนะคะ ก็จะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของเอ็นกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ ลดการยึดติดของข้อได้ค่ะ และยังลดอาการปวดนะคะ ผ่านทฤษฎี Gate Control Theory ทำให้เกิดความสบายหรือ Relaxation นั่นเองค่ะ ค่ะ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเครื่องอัลตราซาวน์ในทางกายภาพบำบัดแล้วนะคะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ